คนไม่จริงใจดูแค่สองสิ่งนี้ คนเราไม่จำเป็นต้องรู้จักกันนานถึงจะรู้ว่าใครจริงใจหรือเปล่า แต่เราจำเป็นต้องมองให้ลึก และจับให้ได้ว่าอะไรที่เขาพยายามซ่อนอยู่หลังคำพูดดีๆ คนจริงใจกับคนไม่จริงใจ ก่อนจะเข้าสู่สองสิ่งสำคัญที่ใช้ดูว่าใครจริงใจหรือไม่ คุณต้องเข้าใจก่อนว่า คนไม่จริงใจ ไม่ได้แปลว่าเป็นคนร้ายเสมอไป เขาอาจไม่เคยตั้งใจจะทำร้ายคุณ แต่อย่าลืมว่าการไม่จริงใจมักทำร้ายได้ลึกกว่าแค่คำโกหก คนไม่จริงใจคือคนที่ พูดอย่างหนึ่งแต่ใจคิดอีกอย่าง ทำดีด้วยแต่แอบหวังผล เข้ามาหาในยามได้ประโยชน์แล้ว หายไปในวันที่คุณไม่มีค่าอะไร พวกเขาอาจไม่ได้โกงเงินคุณ แต่เขากำลังกัดกินความไว้ใจของคุณอย่างเงียบๆ แล้วคุณจะรู้ได้ยังไง ดูสองสิ่งนี้ให้ดีแล้วคุณจะรู้ทันคนไม่จริงใจ หนึ่ง ดูเจตนาที่ซ่อนอยู่หลังการกระทำ คำถามที่คุณต้องถามตัวเองทุกครั้งเวลาอยู่กับใครสักคนคือ เขาทำแบบนี้เพราะอยากให้ฉันดีขึ้นหรือเพราะอยากได้บางอย่างจากฉัน คนไม่จริงใจจะไม่ค่อยแสดงเจตนาออกมาตรงๆ แต่ถ้าคุณสังเกตดีๆมันมักจะซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆเหล่านี้ เขาทำดีตอนมีคนอื่นดูอยู่ ทำดีเพื่อให้ดูดี ช่วยคุณเฉพาะเวลาที่เขาจะได้หน้า ชอบถ่ายคลิปเวลาทำบุญแต่ไม่เคยช่วยแบบเงียบๆ เขาพูดมากกว่าทำ สัญญาเยอะแต่หายเงียบ บอกว่าจะช่วยแต่ขอเลื่อนตลอด พูดคำว่าเป็นห่วงนะ แต่ไม่เคยยื่นมือจริงๆตอนคุณล้ม เขาทำดีจนเกินจริงในช่วงแรก มาแบบเร็วตีสนิทไวบอกรักเร็วเกินไป แจกของดูแลเอาใจแต่คุณรู้สึกเหมือนมีอะไรแปลกๆ เพราะบางคนหว่านล้อมก่อนแล้วค่อยเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ทีหลัง ความจริงของมนุษย์คือ ถ้าใครใจดีเกินไป โดยไม่มีเหตุผล มักซ่อนอะไรไว้ข้างในเสมอ วิธีดูเจตนาแบบชัดๆ หนึ่ง ดูตอนคุณไม่มีประโยชน์อะไรเลย ลองทำตัวเงียบๆหายไปจากเขา ไม่ให้ผลประโยชน์ใดๆแล้วดูว่าเขายังอยู่ไหม ถ้าเขาหายไปแสดงว่าเขาอยู่เพราะสิ่งที่คุณให้ไม่ใช่เพราะคุณ สอง ลองเล่าเรื่องล้มเหลวให้ฟัง คนไม่จริงใจมักไม่สนใจเวลาคุณล้ม หรือถ้าฟังก็จะเอาไปพูดต่อ สาม ขอความช่วยเหลือดูสักครั้ง คนไม่จริงใจจะบ่ายเบี่ยง จะมีเหตุผลมากมายที่จะไม่ช่วย แต่ถ้าคุณมีประโยชน์เขาจะรีบมาทันที สอง ดูการกระทำหลังจากได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว ถามตัวเองตรงๆว่า เขายังอยู่เหมือนเดิมไหม หลังจากเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการไปแล้ว คนไม่จริงใจมักเข้ามาในรูปแบบของ เพื่อนที่แสนดี คนรักที่ดู perfect ผู้มีพระคุณที่ให้คำแนะนำ หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัว แต่พอเขาได้ในสิ่งที่ต้องการ แล้ว คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ การหายไปทีละน้อย เคยโทรทุกวันตอนนี้อ่านแต่ไม่ตอบ เคยมาหาทุกสัปดาห์ตอนนี้อ้างว่าติดงาน จากความใกล้กลายเป็นห่างแบบไม่มีคำอธิบาย คำพูดเริ่มเปลี่ยน จากคำหวานเป็นคำเฉยๆ จากการใส่ใจกลายเป็นเอาน่าอย่าคิดมาก จากคำว่าเราจะไปด้วยกัน กลายเป็นเรื่องของเธอแล้วนะ เขาเริ่มไม่กลัวว่าจะเสียคุณไป เพราะเขาได้สิ่งที่ต้องการแล้ว และคุณไม่มีอะไรที่เขาอยากได้อีกต่อไป จำไว้ให้ดี คนจริงใจจะไม่เปลี่ยนหลังจากได้ในสิ่งที่ต้องการ คนจริงใจจะไม่หายไป เขาจะยังอยู่เหมือนเดิม จะยังฟังคุณแม้คุณไม่มีอะไรให้ จะยังเป็นห่วงแม้เขาจะยุ่ง และจะยังรักคุณแม้คุณไม่สมบูรณ์แบบเหมือนวันแรก แล้วคุณจะทำยังไงต่อถ้ารู้ว่าเขาไม่จริงใจ นี่คือสิ่งที่คุณควรทำ หนึ่ง ไม่ต้องโวยวายไม่ต้องประชด เพราะคนไม่จริงใจไม่รู้สึกผิดอยู่แล้ว การแสดงความเสียใจหรือโกรธแรงๆจะยิ่งทำให้เขาคิดว่าคุณยังอ่อน สอง เงียบและเดินออกมาอย่างมีศักดิ์ศรี ไม่ต้องบอกลาไม่ต้องอธิบาย แค่เดินออกมาและไม่หันกลับไป สาม เก็บบทเรียนไว้ในใจ จำให้แม่นอย่าซ้ำรอย และอย่าโทษตัวเองที่เคยไว้ใจ เพราะการไว้ใจใครไม่ใช่ความผิด แต่การให้โอกาสคนเดิมทำร้ายซ้ำอีกนั่นแหละคือความประมาท สุดท้ายนี้ อย่ากลัวที่จะเจอคนไม่จริงใจ เพราะเขาคือบททดสอบที่ทำให้คุณฉลาดขึ้น และทุกครั้งที่คุณเจอคนแบบนี้ คุณจะมองออกเร็วขึ้นรู้ทันไวขึ้น และเข้าใจว่าคนจริงใจนั้นมีค่ามากแค่ไหน หากคุณเคยถูกหลอกเคยถูกหักหลังเคยเชื่อผิดคน อย่าเสียใจนาน ขอบคุณเขาในใจแล้วเดินต่อไป เพราะโลกไม่ได้ใจร้าย มันแค่กำลังสอนให้คุณมองให้ลึกและรักตัวเองให้มากขึ้น